ออกมา ไอ้ไม้ออกมา
บูได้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 
กู
เพื่อน
ไอ้ อุ้มศพไปดิ
ทีมาหน่อยทีมาหน่อยทีมาหน่อย
ไปถีบคนนึงไปถีบคนนึง
สมาสมา
แล้วก็
พร้อมไหมพร้อมไหม อะไรครับว่าไง
แล้วก็ดูไว้ครับ ห้ามพูดไมค์ในเกมนะครับ อย่าเปิดไมค์ในเกมนะครับ หากมีการเลือกอาวุธแล้วอาวุธไม่เข้าตัวนะครับ ให้แจ้งทางสตาฟได้เลยนะครับ จะทำการ rematch ให้ครับ
ใครไม่เลือกใครไม่เลือก เฮ้ยมาบูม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  มาพร้อมนะพร้อมนะ เมมตั้งใจเล่นนะไม่ประมาท
เปิดเสียงเลยไหมพี่หรือไม่เปิด
เสียงอะไรไหมพี่
กดได้ขาดเปิดเสียงอะไรครับเปิดเสียงอะไร กด
อันนี้กี่วินครับพี่
มีจังหวะกดขาดได้กดขาดใช่ปะ
ปิด
ปิดไมค์เทสด้วย
ต้องกดปิดในเกมนะปิดหูนี่ปิดไมค์นะ
ดิ เฮ้ยกดขาดได้กดขาดไม่เอามือเล่นให้มันเต็มที่อย่าประมาทนะมาบูมดิเร็วเฮ้ย ด้วยสู้สู้ เมมเพื่อนเมมเมมอย่าหูดับมึงรอฟังมึงรอฟังจากพี่สั่ง
ฟังสื่อสารฟังสื่อสาร
อย่าหูดับแล้วก็อย่าโดนไม้ด้วยนะ ถ้าเวลาพี่สั่ง
ดูไว้เตือนเรื่องไมค์นะครับงดไมค์ในประเทศนะครับ
ครับครับ
ไปเล่นเร็วเล่นตามเล่นตามไปคุยเร็ว
ไม้สาม
ไม้ขึ้นไปเหยียบดิไม้ขึ้นไปเหยียบดิไม้ขึ้นไปเหยียบไม่ต้องกลัว มึงฟังพี่นะเขาถมซ้ายมึงฟังกูนะเขาถมซ้ายฟังกูนะฆ่าเขาตายฆ่าเขาตาย
เขาตีกันเองเขาตีกัน
ฆ่าเขาตายไม่กลับบ้านเรานะ ฟังกูฆ่าตายไม่กลับบ้านเรา
ฟัง
ฟังพี่ฆ่าเขาตายไม่กลับบ้านเรานะไม่กลับบ้านเราฆ่าเขาตายไม่กลับ
ปืนล้มปืนล้มปืนล้ม
มันก็เขาไม่จบเราอ่ะช่วยกดปิดดิไอ้ดับอ่ะ
เก็บแอร์เลยมึงเก็บเลยเก็บฟรีก็เก็บดิ
มันจะเปลืองมันจะเปลือง
เก็บฟรีเก็บฟรีเก็บฟรี
ปืนคารมนะ
พี่ช่วยหน่อยเบิร์ดมาได้หน่อยเบิร์ด
ขอหนึ่งนัดขอหนึ่งนัดกู ขอหนึ่งนัดที่กูหน่อยขอหนึ่งนัดที่กูหน่อย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโฟกัสโฟกัส
เบิร์ดเบิร์ดเบิร์ดพี่ได้หน่อย
โฟกัส
ไม่ตัดได้พี่ได้
ฟัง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 
ปืนล้ม
เอาศพกักเอาศพกักฝั่งตรงข้าม
ใจเย็น
กักฝั่งตรงข้ามแล้วกลับมาเล่นต่อฟังกูกลับฝั่งตรงข้ามมาเล่นกลับมาเล่นต่อเร็ว
เจ็บแล้วพี่โจ
กลับบ้านมันเยอะนะเรากลับบ้านมา3ศพนะตอนนี้
ไปเลยไปเลยจัดศพให้
ปืนล้มนะปืนล้มนะปืนล้มนะ บ้านมัน3ศพนะ
ไล่ไล่สบายดิไม่ได้สบายดิ
ตายกันบ้านผมอยู่กันบ้าน
4ศพนะตอนนี้บ้านมัน4ศพนะ
รอรอ
ไม่ได้หรอกไม่ได้เบิร์ดหรอกเบิร์ดตายตายตายหนูเอาตายเอาตายหนูตายตายตาย
ตายอยู่นะพี่
เอ้ยพี่นาตายพี่นาตาย
โดรอพี่โดพี่โด
โอ้
ไม่ได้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 หนม
มาดิมา
ตายเยอะนะผม
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยไม้ออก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 ให้ปากเล่นไม้ออก เนี่ยพี่หนมกูหนมกูหนมกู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 
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่หนมเสียไม่เสียไม่
บ้านเรา
เพิ่มหน่อยครับ
เบิร์ดเลยนะเบิร์ดตายหนมเบิร์ดตายหนมเบิร์ดตายเบิร์ดตายเบิร์ดตาย
บ้านหนึ่งครับ
ปืนตายผมเล่นกับผมเล่นกับผมเล่นกับผม
เปิดปืนมึงปืนปิดซ้ายขวาดิ
ตายแล้วพี่
เฮ้ยไม้อย่าไม้ไม้ไม้อย่าเข้า
ไม้ออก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 มาไม้ออกมาไม้ออกมา
ใจเย็นใจเย็น
ช่วยเพื่อนเขาช่วยเพื่อนเขาช่วยเพื่อน
เบิร์ดตายหนมเบิร์ดตายเบิร์ดตาย
ย้อนปืนชุบอยู่
ไปไม่เล่นไปไม่เล่นพี่ลา
พี่มาพี่มาพี่มา
เฮ้ยอุ้มศพดิอุ้มศพดิอุ้มศพดิ
ชุบหนมดิชุบหนมดิ
ผมพี่กาย
ปืนหัวดำปืนหัวดำ
ไม้ปืน
กูไม่ต้องอุ้มศพแล้วมึงฆ่าเลยที่มันชุบอยู่อ่ะไม่ต้องอุ้มแล้วฆ่าหมด
ไม่ต้องยิงปืนแล้วไม่ต้องยิงปืนแล้ว
ลุงแทงไปเลยมึงลุมแทงไปเลยไม่ต้องกลัวมึงลุมแทงไปเลย
เจ๊ยิงไม้เจ๊ยิงไม้เจ๊
ไม้ออกไปไม้ออกไปไม้ออกไป
ไม่ต้องยิงมาก็ได้ไม่ต้องยิงมาก็ได้ไม่ต้องยิงมาก็ได้ไม้ด้วยไม้ด้วย
ไม้ออกไปไม้ออกไป
เกิดนะเกิดนะผู้หญิง
ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิง
คุยกันดีคุยกันดี
พี่ตายพี่ตาย
หน่อยเออ
ยิงให้ผมซ้ำไหมพี่เจฟยิงให้ผมซ้ำไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
มียันเลยมียันเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงมึงไม่ซ้ำมึงไม่ลุมไว้
สวยสวยสวยมาก
โอ้โห
มึงฟังนะมึงฟังนะเว้ยมึงฟังพี่นะฟังพี่นะ ตอนนี้สิ่งที่เขาทำอ่ะเขาคิดว่าเห็นมึงซ้อมมาตลอดมึงจะกักบ้านตัวเองถูกไหมเขาเลยโถมไปทางฝั่งซ้ายฉะนั้นสิ่งที่มึงต้องกักนะมึงกักฝั่งตรงข้ามมันแค่นั้นพอไม่ต้องคิดเยอะแต่ถ้าเมื่อไหร่มันออกไปหน้ากระดานเหมือนเดิมพี่จะสั่งให้กักบ้านเราเหมือนเดิมนะโอเคไหมเข้าใจใช่ปะถ้าสมมติมันออกฝั่งขวาโถมฝั่งขวาหมดแปลว่ามึงก็จะกักฝั่งซ้ายฝั่งตรงข้ามมันแต่ถ้าเกิดมันโถมตรงกลางมาเป็นปกติเป็นหน้ากระดานมึงก็แค่กักบ้านเราโอเคปะถ้าเมื่อไหร่พี่บอกสลับบ้านมึงก็สลับบ้านตามโอเคนะ
แล้วก็เสริมแบบถ้าสมมติถ้ามันวิ่งแบบเมื่อกี้อีกอ่ะไอ้ดรอปตรงกลางอ่ะเก็บให้มันยิงไปเลยนะมันเปลืองกระสุนแน่มันเปลืองเยอะเลยอ่ะอย่าลืมช่วยเก็บสัก4-5 คนได้แน่ได้หนึ่ง
เล่นจำพอยต์กันดีๆนะเว้ย
ไหวไหวไหวพวกมึงอย่าประมาทนะเว้ยแบบประมาทแบบ
จำพอยจำเรื่องบ้านให้ดีๆว่าฝั่งไหนเป็นฝั่งไหน
ชุบบอลที่นี่ชุบบอลที่นี่มันไกลมาก
ไปในเกมไปในเกมต้นไปในเกม
ต้นเสียงเนี่ยต้นไม่ในเกม
ทำไมมันค้าง
ต้องปิดรอยแชทเลยไม่กดปิดรอยแชท
ไม่เป็นไรมึงก็ปิดดิปิดไว้แชทดิ
ปิดรอยแชทเลย
เริ่มแล้วเร็ว
มาแล้ว
ฟังเขาเล่นหน้ากระดานกักศพบ้านเราเหมือนเดิมกักศพบ้านเราเหมือนเดิมนะเล่นหน้ากระดานฟังกูกักศพบ้านเราเหมือนเดิม
เปิดหูเปิดตาตลอดเวลานะเว้ย
ปืนกาด
ได้ตลอดนะ
ปืนกาดดิปืนมีมุมแล้วกาดเลยมีมุมแล้วกาดเลยครับมีมุมแล้วกาดเลยสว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 ย
เปิดผม
ไปดอกเดี๋ยวดอกได้
แดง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 เปิดได้เปิดได้ผมยิงมาผมยิงมาผมยิงมา
สวยสวยสวยให้คนกักศพไว้บอกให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 ้
ตายนะ
เฮ้ยกลับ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 
บ้านเรานะโอเค
เพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยได้ปะเพื่อนหน่อยได้ปะ
เปิดไม้ได้พี่
หลังบ้านหมด
เล่นกันเล่นกันดิ
ตาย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 เลยสวยไปเลยไปเลย
เอาพี่เมียหน่อย
หลงไปเลยหลง
สวยสวยสวย
ซ้ายได้ปะยิงซ้ายได้ปะ
ตัวซ้ำอยู่นะพี่โอ้โหเฮีย
เยอะมากเลยครับ
สวยสวยจีขอหน่อย
ใจเย็นพี่3-4 คนเลย
ใจเย็นใจเย็น
พวกใช้การศพมาเรียงศพดิใช้การศพมึงกักในบ้านดิมึงเรียงศพดิมึงเรียงศพดิมึงเรียงศพมึงเรียงศพมึงเรียงศพ
เล่นนกกลับที่บ้านมันสองคน
เดียวทีเดียวทีเดียว
ตรงนี้สองศพ
ชุบแล้วนะชุบแล้วนะชุบแล้วนะ
ทุกอย่าง
ได้ตลอด
ชุบแล้วพี่ชุบแล้วพี่
เพื่อนโดนอุ้มอยู่บ้านมานะเพื่อนอุ้มอยู่บ้านมานะเพื่อนโดนอุ้มอยู่บ้าน
กูฟัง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 กูถมซ้ายถือศพมันมาแล้วถมซ้ายถือศพมันมาแล้วถมซ้าย
ถมซ้าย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 
ถือศพด้วยนะถือศพมันมาด้วยถ้าโถมมา
ถือศพมันมาแล้วถมซ้ายถือศพมันมาแล้วถมซ้ายถือศพมันมาแล้วถมซ้าย
ผมตายตรงกลาง
ต้นเครื่องดิเจ็บ
ของซ้ายเดินซ้ายข้างบนเลย
ถือศพมันมาแล้วถมซ้าย
เดินคนเป้าต้น
กันเยอะกันเยอะหน่อย
ผมให้อยู่ผมให้ผมให้ผมให้
ผมขึ้นมาผมขึ้นมาเลยซ้ายมือโดด
เเต้นนะ
ผมให้ผมให้ ยัดยัดยัด
ไม่หมดไม่หมด
ไม่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
พี่กายอย่าวัดได้ปะไปหาเพื่อนได้ปะไปหาเพื่อนก่อนได้ปะปิดหน่อย
โถมขึ้นมากระโดดขึ้นมากระโดดไม้เรื่อยกระโดดไม้เรื่อยอย่าวัดอย่าวัดกระโดดไม้เรื่อยเอาเพื่อนข้างในก่อน
กูรอให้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 
ไหนพี่จิ้มไหน
จุ๊บมันเตะตก
เอาเพื่อนข้างในก่อน
สวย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 
เออ
ได้หรอก
เสียหมดเสียหมดเสียหมด
อนาเกิดนะอนาเกิดนะอนาเกิดนะ
เอากูฟังพี่นะกูฟังพี่นะไม่ต้องรีบผมกลับไปบ้านเรามึงเปลี่ยนจุดกักสลับบ้านนะสลับบ้านนะสลับบ้านนะฟังกูนะสลับบ้าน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 
รอ
พี่มีอะไรกับพี่ต้นหน่อย
ใช่ไหม
ยัดเลย
ศพที่มึงฆ่าตายสลับบ้านศพที่มึงฆ่าตายสลับบ้านฟังกูศพที่มึงฆ่าตายมาสลับบ้าน
ไม่เป็นไรเล่นไปเล่นไปชุบ
ตาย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 
เฮ้ยลงไม่ลงไม่ได้ลงไม่ลงเปิดได้พี่
เลย
ตายตายตาย
ตายตายไม่ต้องรีบ
ขอบคุณหน่อยพี่
มีใครโดนกลับบ้านเราอยู่ปะ
เขา
ซ้ายมันทะลุมา
ถ้าอยู่จากฝั่งบ้าน
อย่ายิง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 ยิงปากลุงแทงดิอย่ายิงให้มันออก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 มาให้มันออกมาให้มันออกมา
บูได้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 
พี่เราแตกเราแตก
ไอ้
ผมส่งไปดิ
ไปทีมาหน่อยทีมาหน่อยทีมาหน่อย
ไปถีบคนนึงไปถีบคนนึง
มาสมา
ผมไม่ได้หรอมุมยัดเลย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 
ไว้ฟังศพติดมือดิ
จะตายมันจะตายมันจะตาย
มือถือศพมาติดมือดิถือศพมาติดมือดิ
ตัวชุบอ่ะไม้ออกได้ไหม
สวยสวยสวย
คนเดียวตอนคนเดียวเขาชุบคุยกัน
ทีมาตาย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 
คุยกัน
นะถีบนะถีบนะถีบไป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 
ตัวพี่ลำตัวพี่ลำ
พี่หลอดจะยังพี่หลอดพี่หลอด
ยัดเลยก็ได้
ลูกแทงดิลูกแทงดิลูกบอลดิลูกบอลดิ
แล้วแล้วแล้ว
คนเดียวคนเดียวคนเดียว
สองสองจะตายตาย
คนเดียวคนเดียวแค่คนเดียวแค่คนเดียว
ได้
คุยกันหน่อยแค่คนเดียวแค่คนเดียวเออ
สวย
เพื่อน
กินไว้กินไว้กินไว้กินเดียว
เฮ้ยสมนึกไปถ้าตัวชุบช็อตเมื่อกี้อย่าพยายามเตะศพแต่ว่าถ้ามีเพื่อนอ่ะแบบเราปิดให้มันคีนกว่านี้ให้มันย้ำกว่านี้อ่ะแบบไม่ต้องรีบแบบเพก็พยายามอยู่แบบติดกับเพื่อนที่ชุบดิเพพี่เห็นมาสองแมตช์แล้วเอาใหม่
ทีมึงฟังนะ
ขอนิดนึง
เพจังหวะมึงดีอ่ะมึงเป็นคนเล่นไม้ที่ขึ้นเป็นแท่นกลางเป็นจังหวะสามพี่หน่อยมึงเอาไอ้คนไอ้สองคนแรกใครที่เป็นคนขึ้นนะมึงเอาสองคนแรกอ่ะขึ้นไปค้ำไปตรง airdrop เลยไอ้เพมึงเล่นจังหวะสามพี่ดิเอาไม้ชัวร์มึงลงชัวร์ถ้ามึงมั่นใจว่ามึงลงแล้วมันตายมึงตีเลยแต่มึงห้ามตายนะโอเคป่ะ
ต้องชุบใช่ป่ะ
ชุบแค่ลงไปชุบใครจะชุบ
ไม่เดี๋ยวชุบเองเดี๋ยวชุบเองชุบเอง
เออ
ชุบได้เลยปะ
ที่เหลือเอาไปที่เหลือเอาไปที่เหลือเอาไป
มือยาวมือยาว
เฮ้ยอย่าดึงดิ
เฮ้ยหลุดปะ
ไม่
ต้องมากดชุบได้เลยปะ
ไม่ได้ไม่ได้
ตัวหน่อยตัวหน่อย
ดูไว้ที่นอนตายอันนี้คือตายเองหรือว่าตายเพราะว่า
ตายรอบที่แล้วครับมัน
รอบที่แล้ว
ตายรอบที่แล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้
เขาวิ่งกลางนะ
เพจังหวะสามเพจังหวะสามเพรอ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 
ออกขวาสองตัว
เพรอ
ขวามีดนะล้วงปืนระวังขวามีดล้วงปืน
เอาขวามีลงปืนสองตัว
ไม่ผมโดนยิงนะผมโดน
กูรอตัวนะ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 
ขวาระวัง
ขวาอะไรไปลูกปืนขวาอะไรไปลูกปืน
สโนว์บอล
ระวัง
ดึงหน่อยดึงหน่อยดึงหน่อย
เฮ้ยเพื่อนโดนดึงไปเพื่อนโดนดึงไป
สองคนนะ
ไอ้พวกไม้พวกไม้มารับพวกไม้มารับให้หน่อยดิพวกไม้มารับให้หน่อยดิไม้มารับให้กูหน่อย
ให้
กู
เพื่อนโดนเอาไปกลางนะคนหนึ่ง
มียาเดี๋ยวรอเพื่อนนะไปเล่นกับเพื่อนนะไปเล่นกับเพื่อนก่อนเดี๋ยวรอเพื่อนเอาเพื่อนไปตายฟรี
ใครได้หรอ
กลับบ้านเรากลับบ้านเราไปเลยไปเลยกลับบ้านเราไปเลย
หนมรอได้หนม
ศพเริ่มเยอะ
ช่วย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 
ไอ้มันข้างตายเยอะนะ
ล้อมหนึ่ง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 
ยิบสว่างให้
ขนมหนังขนม
ฟังกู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 ทะลุตรงกลางทะลุตรงกลางทะลุตรงกลางไม่เอาซ้ายขวาทะลุตรงกลางไม่เอาซ้ายขวาทะลุตรงกลางทะลุตรงกลางไม่เอาซ้ายขวา
ไม่ตายหลังนะ
ลุกเลยลุก
ตาย
รู้ไปเลย
เพื่อนตายตรงกลางสองคนนะ
ถือศพมันขึ้นมา
แล้วนาพี่จุดแล้วนาพี่จุดตรงนั้นแล้ว
ไม่ตายนะ
เพตื่นนะ
ตายตาย
ถือศพมันขึ้นมาถือศพมันขึ้นมา
บ้านเราไม่มีเลย
ไม่ให้กูได้เล่นเลย
กี่แม็กไม่เปิดไม่ขึ้น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเพไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เขาถีบให้
น้อยแล้วเขาน้อยแล้วค่อยๆเล่น
คุยกันหน่อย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 
บูได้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 
เขาตายเยอะเดี๋ยวส่งเขาหน่อย
ทีเดียวทีเดียว
คนเดียวชุบไปคนเดียวชุบเล่นกูดิเล่นกูคนหนึ่งดิ
ทีไม่เอทีไม่
เขาจะหมดแล้วค่อยคุยกัน
เดี๋ยว
ใจเย็นใจเย็นอย่าเล่นจังหวะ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 
ใจเย็นศพมันมาดิกันเราคุยกัน
สี่คนพี่
เฮ้ยมึงฟังกูดิฟังกูดิฟังกูดิไอ้พวกมือเปล่าอ่ะมือสลับบ้านดิมึงเอาศพพวกมันอ่ะไปไว้บ้านมันดิเร็ว
มากูดึงศพไรสัตว์
มือว่าง พวกมือว่างเร็ว
พี่กายฟันหันขวาพี่กาย
มาดึงศพมา
ไม้กลับเล่นไม้กลับเล่นไม้กลับมาเล่นจะมาถือศพไม้กลับมาเล่นจะมาถือศพ
มา
ไม้กลับมาเล่นจะมาถือศพ
แดงเจ็บ
เฮ้ยทีมกูดิ
ไม้ซ้ายตัวนึง
ทีม
มันอ้อมซ้ายตัวนึงมันชุบเพื่อนใหญ่มันชุบเพื่อนใหญ่
เอ้ยเอ็นไม้ออกไปเลยไม้ออกไปเลยป่ะตรงเนี้ย
ไม่เอาไปไม่เอาไปเออสวยสวยสวย
ชุบใหม่นะ
ยัดอะไรก็ได้พี่ตัวยืนอ่ะ
เหลือแค่นั้นพี่เหลือสองเหลือสาม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เหลือสองเหลือสองชุบหนึ่ง
เพรอพี่เพ
ไอ้ศพสี่ศพนี้วางไว้ตรงกลางนะ
รอชุบเลยรอ
ไว้ตรงกลาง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 ล่อมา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 
พี่ถีบให้พี่ถีบให้ใจเย็นเด้ง
ไว้ตรงกลาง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 ล่อมา
ทีเดียวทีเดียวทีเดียว
ไม่แทงไปเลย
ทีไป
ยัดเลยยัดเลยยัดเลยกดรอเลยผมพันยาอยู่
ชุบขึ้นนะไม้อย่าตีดิไม้อย่าลงดิให้ปากเล่นดิ
คนเดียว
ไป
เลยยับเลยยับเลยสวย
ไปไป
คลีนโบ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่ต่อแล้ว
คนเขาด้วยไป
จบแล้วหรอ
จบแล้วดิจบแล้วดิ
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
จบแล้ว
เอาคนเขาด้วยไป
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่ได้เปิดไมค์
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับคิวขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่ได้เปิดไมค์
ซินซินซินอยู่ไหมซิน ซิน
แค่นี้
มาทุกคนเยี่ยม
ครับว่า
มี report มี report
ได้ครับ แจ้งมาเลย
กระสุนยิงไปไม่ถึง10 นัดกระสุนหมดเลยเมื่อกี้หายไป
กระสุนหายนะ
เมื่อกี้เหมือนกัน
ใช่ครับ
ตอนแมตช์ไหนครับจำได้ไหม
แมตช์สามครับแมตช์สาม
กระสุนแมตช์สุดท้ายนะ
เริ่มได้เลยครับพี่เริ่มได้เลยครับแฟร์วิว
ยิงไม่ถึง
ที่เห็นเมื่อกี้ตายข้าม
ยิงไปแบบไม่ถึงแม็กเลยด้วยซ้ำแล้วก็หายไปเลยกระสุนหายหมดลำกล้องเลย
มีคลิปใช่ไหมรบกวนตัดคลิปส่ง ticket ให้หน่อย รวมคลิปทั้งของชาแล้วก็ของอีกคนนะสองคนเลยใช่ไหม
เอาแค่คลิปเดียวก็พอมั้ง
สองคลิปเลยเพราะว่ามันอาจจะเห็นต่างกันไง
โอเค
สิ่งนี้ออกเหมือนได้ใช่ไหมครับ
ออกได้เลยครับออกได้เลยครับ
แล้วก็มีอีกเมื่อกี้ ชุบแล้วอุ้มไม่ติดด้วย ชุบโดนตัวเองอ่ะ
ชุบโดนตัวเอง
ใช่
ชุบโดนตัวเองเหรอ
ใช่ใช่ชุบโดนตัวเองอ่ะแต่ตัวเองไม่เกิดอ่ะมีคลิป
มีคลิปโอเคถ้ามีคลิปงั้นเอางี้ดูไว้รวบรวมคลิปแล้วก็ ticket หนึ่งคนส่งให้กับทางเมือง
ticket เก่าได้ไหม ticket เก่าที่เคยส่ง
เอาอันใหม่ได้ไหม
ได้งั้น
อันนี้เพราะว่าอันนี้
อันใหม่แจ้งเรื่องใหม่เลย
เพราะอันนี้มันคืออันแข่งเลยว่าเป็นของดูไว้แข่งของวันนี้ แล้วก็เป็น ticket ใหม่ไปเลยเพราะว่าถ้า ticket เก่ามันจะรวมกับเรื่องเก่า อันนี้คือเอาเป็น feedback ใหม่ไปเลยจะได้แบบ
โอเค
ไวขึ้น
วันนี้คือจบ